สวัสดีค่ะ มาดามจี in Korea ล่ะ มาแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ใส่เสื้อยับเธอมื้อนี้ มาจ้ามากินกับกันเมนูง่ายๆ แจ่วพริกป่นปลาแดกพี่น้องค่ะ แล้วก็มีไก่แดงพี่น้องซื้อมาไม้ละจักบาทล่ะสามพันวอนสามพันวอนกะหกสิบเจ็ดสิบบาท <laughs> เนี่ย พี่น้องเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบบาทพี่น้องค่ะ เนี่ยสิบบาทบ้านเฮานะ <laughs> กินพี่น้อง ซื้อบ้างอุดหนุนกัน ใส่มือเด้อค่ะ อืม อืม เมนูนี่คือเมนูที่เหลือ จากที่ทำงานเมื่อวานพี่น้อง คนที่เพิ่นเฮ็ดขายอยู่แถวที่ทำงาน เอ้ย แถวบ้านหมู่จะฝากเพิ่นซื้อให้ เหลือกลับมาพี่น้องเอ้ย กับข้าวบ่ได้หวือหวาเท่าใดเด้อพี่น้อง บ่มักก็เลื่อนผ่านเลยค่ะ อันนี้เป็นสไตล์เรา นำเสนอแบบเรียวๆ การใช้จริงๆ ชีวิตจริงๆ กินจริงๆ บ่ได้แบบเฮ็ดเพื่อโชว์อิหยังมากมายพี่น้องค่ะ ในความเป็นจริงแต่ละวันคนเรากินยังไงแบบไหนบ้าง ในมุมในมุม ในมุมชีวิตของแม่จี้จั่งซี้นะ บ่ได้เรียก แบบ บ่ได้เรียกบ่ได้เอิ้นยอดวิวจั่งซี้แหม อืม ก็ให้เบิ่ง <laughs> อีหลีชีวิตคนเราจั่งซี้ หลายหลายมุม มื้อนี้วันสบายสบายพี่น้อง หยุด ถือว่าต้นปีมาเนี่ย แม่จี้เจอมรสุมหนักพอควร เป็นหยังจึงว่าเจอมรสุมพี่น้อง ก็เจอมาตลอดนั่นล่ะ ปีที่แล้วนี่แฮ่งจะเจอ <laughs> แต่ก็ผ่านมันมาได้พี่น้องคะ อย่าหนีปัญหาพอ ค่อยๆแก้ ปัญหามันมีทางออกแค่รอเวลา ว่ามันสิมาแนวใด ทางออกมันเป็นแบบใด ที่ว่ามรสุมหนักๆคือ แม่เสีย ผ่านมาเดือนหนึ่ง เจ้านายให้ออกจากงาน อาทิตย์ที่แล้วนี่ค่ะ นี่แหละ บ่ได้มีความผิดหยังเดะค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังผิด มันก็จะมีแบบ ลูกรักลูกแพงเขานั่นล่ะค่ะ เจ้านาย ไปขัดขา <laughs> เรื่องในทีมงานกันเนี่ย เราหั้นเลียบ่เป็น <laughs> จะไปเออออห่อหมกในสิ่งที่มันบ่แม่นมันบ่ถูกข้อยก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง คันบ่หนักหนาสาหัสข้อยก็จะเออเอออันได้อยู่ แต่อันไหนมันบ่แม่นข้อยก็สิบ่ถูกคีงเขานั่นล่ะพี่น้องคะ ก็ออก เฮ็ดกับเลามาแต่มาเกาหลี ตอนเจ้านายเพิ่นให้ออกเชื่อบ่พี่น้อง ข้อยบ่ถามซ้ำ บ่ถามบ่เสียใจหยังเด้อ ออกก็ออก หาหม้องใหม่ เราคิดว่าเราเฮ็ดดีที่สุด ข้อยเฮ็ดดีที่สุดแล้ว ข้อยว่านะ ข้อยทำดีที่สุดแล้ว ไม่เสียใจ ไม่ถามด้วย ทำไมให้ออก ทำไมอย่างนู้นอย่างนี้ บ่ ออกก็ออก จบ อืม เดี๋ยวไปตั้งคำถาม เมื่อยเฮา เอาส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องคลิปสิอันนี้แล้ว สวัสดีค่ะ